ก็รู้สึก ตื้นตันใจค่ะแบบเห็นเพื่อนมาตั้งแต่แบบโหตัวแบบ
ตัวน้อย
ตัวแค่เนี้ย
<laughs> ตั้งแต่มต้น
ตัวเล็กยังไงก็ตัวเล็กอย่างนั้นค่ะ แล้วก็ยินแบบรู้สึกดีใจมากที่เพื่อนได้เจอแบบพี่เจเจอผู้ชายดีๆค่ะ แล้วก็ ขออวยพรให้เพื่อนอ่ะมีความสุขในชีวิตมากๆมากๆมากๆแล้วก็ขอให้ครองรักกันไปนานๆค่ะ ตลอดไปเลย
ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่มต้นมปลายอะค่ะ จนมหาลัย แล้วพอได้เห็นเพื่อนแต่งงานก็รู้สึกมีความสุขมากๆ ก็หวังว่าจะมีความสุขตลอดแบบนี้ตลอดไปค่ะ
สำหรับผมก็รู้จักกับเจ ประมาณม.1 เป็นเพื่อนที่ ผมเรียกว่าสนิทที่สุดในกลุ่มเลยก็ว่าได้ครับ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดครับ เป็นคนที่เงียบมาก ผมก็ตรงข้ามกับเขาผมจะเป็นคนพูดเยอะเนาะ เพื่อนคนนี้ผมรักมาก ขอให้เขา มีความสุขกับชีวิตคู่ แล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ผมก็เช่นกันครับก็มีความสุขมากครับ เพราะว่าเรารู้จักพี่เจมาก็น่าจะเกือบ10 ปีเนาะแล้วก็พอเห็นวันนี้พี่เจมีความสุขมากๆเราก็ยินดีด้วย
แสดงความยินดีด้วยทั้งสองคนเลย ก็ขอมีความสุขแล้วก็มีลูกกันเร็วๆนะครับ
แล้วลูกสาวบ้านนี้ชื่ออะไรคะ ให้เจ้าบ่าวบอก
ครับ
ใช่ชื่อโบจริงไหม
ใช่ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไร
นารีรัตน์ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่ารู้จักทั้งโบพี่เจมานานแล้วก็เห็นความรักของทั้งคู่มานานรู้สึกยินดีด้วยมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้รักกันนานๆ
ก็วันนี้ก็รู้สึก ยินดีเนาะมีความสุข happy ที่เพื่อนได้แต่งงานคนแรกของกลุ่ม
ครับก็วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีครับผมที่พี่เจกับ โบได้แต่งงานกันนะครับผมก็รู้สึกประทับใจครับแล้วก็มีความสุขเป็นอย่างมากครับผมที่เห็นทั้งคู่แบบได้จัดงานแต่งกันอย่างเงี้ยครับ
อ่ะก็ขอให้คู่บ่าวสาวนะฮะครองรักกันไปนานๆก็ ชีวิตหลังแต่งงานเนาะมันก็มีอุปสรรคบ้างก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีเนาะให้มีหลานไปไวนะให้มาทันน้องนะ
เดี๋ยวจะติด
อยากจะขอให้เจ้าบ่าวบอกตะโกนบอกรักเจ้าสาว3 ครั้งค่ะ และเพื่อนๆเจ้าบ่าวต้องทำเอ็กโคให้ด้วยนะคะ
เจรักโบมากครับ เฮ้ย เสียว เจรักโบมาก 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 ผมรักโบครับ
เพื่อนช่วย
บอกไอ้โบ ทำไมมันแปลกๆ อะไรนะสลานโบ สลานเฮโย
วันนี้มาหาใครคะ เจ้าสาวชื่ออะไรคะ
พี่โบครับ
เอ๊ะโบนี่โบไหนอ่ะ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
โบไหนครับ
เขาเกิดวันเดือนปีอะไรคะ
โอ้
ถูกหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมั่นใจเนาะ
จากความรู้สึกอบอุ่นนะครับทาง ญาติฝ่ายหญิง มากันเยอะทางฝ่ายชายของผมเอง ก็มากันเต็มที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นให้เห็นว่าน้องชายผมนั้นก็เป็นที่รักของทั้งญาติและเพื่อนน้องชายผมอาจจะไม่ค่อยพูด เยอะไหม ไม่เยอะ แต่เขาทำจริงนะ ก็มีอะไรก็อะลุ่มอล่วยกันไปนะครับในชีวิตครอบครัว
ก็ขอให้ มีความสุขขณะเดียวกันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครอบครัวอบอุ่นมากนะครับก็ถือว่าวันนี้ลูกหลานได้เป็นฝั่งเป็นฝาซึ่งก็เป็นความปรารถนาดีของคนแก่ๆทั้งหลายของเรานะฮะก็อยากจะให้ลูกหลานเป็นฝั่งเป็นฝาก็ขอแสดงความยินดีกับญาติๆด้วยนะครับ
รู้สึกขอบคุณและก็ดีใจมากที่ได้มีวันนี้ด้วยกันครับ ก็ <laughs> คิดไม่ออก ก็รู้สึกขอบคุณจริงๆและเป็นเกียรติมากที่ เราได้มีวันนี้ด้วยกันแล้วก็คิดว่าเราจะมีความสุขร่วมกันไปตลอดครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวและเพราะว่าเจ้าบ่าวเนี่ยปีนี้ได้เป็นพนักงานดีเด่น ของบริษัทเราจากจำนวนพนักงานเกือบ300คนนะฮะก็ได้เป็นพนักงานดีเด่นที่คัดเลือกมาอย่างกลั่นกรองไม่ใช่ใครๆเข้ามาก็เป็นได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยว่า ได้คนดีเด่นของบริษัทไปเป็นครอบครัวนะฮะครับ
ถ้ามีศีลเสมอกันรับรองทุกคู่ที่อยู่ร่วมกันไม่มีทะเลาะกันและไม่มีการเลิกจากกันนอกจากจะต้องตายจากกันเท่านั้น ต้องรักษาศีลนะลูกนะรักษาศีลให้เสมอกันก็ขอให้คู่บ่าวสาวนะครับทั้งสองคนมีความสุขกายสุขใจสองอย่างพอสุขกายสุขใจเมื่อมีความสุขทั้งสองอย่างแล้วรับรอง อายุยืนร่ำรวย นะครับมีความสุขตลอดไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่คบกันมา ยาวนาน ก็ดีใจมากค่ะที่มีงานแต่งเนาะมีพิธีในวันนี้นะคะ ก็เราได้เจอ พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ญาติของเราหลายๆคนเลย เรารู้สึกอบอุ่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราจะ รักกันไปอีกยาวนานเลยค่ะ เราจะดูแลกัน ให้ดีที่สุดค่ะ
รักยาวก็ให้ฝันรักสั้นก็ให้ต่อพูดง่ายๆก็อย่าไปเถียงกันถ้ามันทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็นึกถึงคาถาของผมแล้วมันจบหมดนะฮะเพราะว่านิ่งไปเดี๋ยวมันก็หายเอง แล้วก็ลืมกันไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับจงอวยพรให้คู่บ่าวสาวเนี่ยจงมีความสุขครองรักกันยั่งยืนแล้วก็มีลูกมีหลานเป็นที่ชื่นชมและก็เป็นอภิชาตบุตรสิ่งที่ดีที่สุดคือมีบุตรที่ดีนะครับต่อไปอนาคตก็ให้เป็นที่พึ่งของพ่อแม่แล้วก็เป็นที่พึ่งของ คุณตาคุณยายที่พึ่งของประเทศชาติของสังคมต่อไปนะครับ
ก็วันนี้ดิฉันเองในนามคุณยายแล้วก็ครอบครัวตระกูลกงหลีก็ต้องขอฝากเหลนสาวไว้ในความดูแลของครอบครัวของน้องเจด้วยคุณตาคุณยายคุณแม่ของน้องเจ ก็ฝากหลานโบด้วยนะคะมีอะไรไม่ถูกไม่ควรก็อบรม ตักเตือนสั่งสอนได้นะคะเชื่อเหลือเกินว่าเขาได้ศึกษาได้เรียนรู้นิสัยกันมาพอสมควรก็ขอให้เหลนนั้นครองรักครองสุขมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจก็มีแต่ความรุ่งเรืองตลอดไปนะคะก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see.
ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณตาคุณยายที่มาร่วมเป็นเกียรติมาในงานพิธีมงคลสมรสวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณท่านประธานที่มาให้คำอวยพรคุณตาและคุณวิทยวัฒน์ แล้วก็ตาจากทางฝั่งญาติเจ้าสาวด้วยนะครับที่เป็นเกียรติมาให้คำอวยพรแก่พวกเราทั้งสองคน <laughs> เราถึงอาตุ้มด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะก็ยินดีกับเพื่อนด้วยมากๆมากที่สุดเลยค่ะก็ขอให้เพื่อนแบบรักกันไปนานๆมีความสุขมากๆค่ะมีลูกเยอะๆใช่
เราดูเบบีน้อย
ก็ตื่นเต้นมากเลยตอนที่เพื่อนบอกว่าจะแต่งงานเนาะก็คือจริงๆอ่ะอยากให้มากันทุกคนแต่ว่าก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนด้วยเนาะแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราก็ เป็นตัวแทนเนาะสมมติว่าเราครบ 12 สมมติว่าครบ 12 ก็ได้ <laughs> กับอีกคนน่าเสียดายเหมือนกัน ประสบอุบัติเหตุอะเนาะก็ยัง <laughs> เมื่อคืนเลยก็ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรก็ร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนด้วยขอให้เพื่อนมีความสุขนะคะกับคู่ชีวิตที่เลือกแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่มากๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีตัวน้อยไวๆนะคะ
ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะ ยินดีกับพี่ด้วยที่มีงานวันนี้ มีความสุขมากๆครับผม
ยินดีกับเพื่อนที่ได้แต่งงานนะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนคนแรกของกลุ่มในมต้นของพวกเราเนาะมปลายด้วยทั้งต้นทั้งปลายเลย ค่ะ แล้วก็น้ำตาจะไหลเพราะว่าเพื่อนคนแรกใช่ไหม
ไหลหรือยัง
ยังไหลยังไหล
ก็วันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในภาพที่ สำคัญมากเลยสำหรับงานแต่งของพวกเราทั้งสองคนนะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนสละเวลาของทุกๆท่านนะคะ มาร่วมเป็นเกียรติให้กับพวกเราทั้งสองคนนะคะ พวกเราก็ จะรักกันแล้วก็ดูแลความรักของพวกเราสองคนนะคะ ให้ดีที่สุดให้เหมือนกับที่ทุกๆท่านนะคะ ได้สละเวลาของทุกๆท่านมาเป็นสักขีพยานให้กับพวกเราค่ะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
If you love me, won't you say something? If you love me, won't you?